สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวกรองเครื่องนะคะ กรองเครื่องเบนซ์ค่ะ ก็จะเป็นลูกกระดาษแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ชำรุดนะคะ ของในสต็อกในร้านชำรุดนะคะ ก็เดี๋ยวเรานำมาส่วน2ตัวนี้ปกตินะคะ ก็จะกล่องเขาก็จะเป็นวงนอกนะคะ เรามาวัดกันเลยนี่นะคะ ตาม part number นี่เลยนะคะ เดี๋ยวลงรายละเอียดไว้ให้ค่ะ ตัวนี้จะ 62 นะคะ 62 มิลนะคะ วงนอกสองด้านเท่ากันนะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นทะลุแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งเขาจะตันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาวัดวงในนะคะ ด้านที่เขาทะลุนะคะก็ 20 มิลนะคะ ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านที่ตันนะคะ วงในจะอยู่ที่ 22 มิลนะคะ 21.5 เนี่ยนะคะ ตัวนี้นะคะราคาหน้าร้านเราขายอยู่ที่ 200 บาทนะคะ